มีความคืบหน้าไหมเรื่องมอเตอร์ไซค์กับรถแท็กซี่บนถนนปิงชุน ไม่มีเลยครับ เพราะจุดที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
ตอนนั้นผมคุยอยู่กับเพื่อนบ้าน แล้วก็มีเสียงชนกันดังโครม แล้วผมก็ออกไปดู เห็นรถมอเตอร์ไซค์ถูกแท็กซี่ชนจนหงายท้องเลยล่ะครับ
ตอนนั้นผมมองไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์นอนแผ่ลงที่พื้นที่เหมือนว่าเขาจะไม่เป็นอะไร เขาแค่มีอาการงุนงงนะครับ
ฉันเห็นคนขับแท็กซี่เขาลงมาค่ะ แต่ว่ากลายเป็นผู้หญิงวัยกลางคน จากนั้นฉันก็เห็นเขาคุยกับคนขับรถมอเตอร์ไซค์ เธอทิ้งเขาไว้แล้วก็ขับรถออกไปเลยล่ะค่ะ
จากที่ผมสอบถามพยาน ทุกคนมั่นใจแท็กซี่หมายเลขทะเบียน JU4787 ครับ
ตรวจเช็คกับทางขนส่งแล้ว แท็กซี่คันนั้นเป็นของบริษัท Easy Go Taxi ซึ่งคนขับในขณะนั้นก็คือกวงฟานหลาน
เราขอให้เธอมาให้ปากคำ เธอบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์หยุดโดยไม่มีสัญญาณเตือนทำให้แท็กซี่ของเธอชน เธอบอกว่าไม่ใช่ความผิดเธอ แล้วเธอก็ลงมาดูคนขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นเหมือนไม่เป็นไร จึงไม่ได้แจ้งความ จากนั้นเธอก็ออกจากที่เกิดเหตุไปรับผู้โดยสาร
มีแต่ผู้พบเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่รู้ว่า มอเตอร์ไซค์หยุดกระทันหันหรือว่าแท็กซี่ที่ชน พวกเขาต่างก็อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุ จึงไม่มีใครได้ยินที่กวงฟานหลานคุยกับผู้เคราะห์ร้ายว่าคุยอะไรกัน ซึ่งเธอ อาจจะไม่พูดความจริงทั้งหมดก็ได้นะครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นการขับชนท้ายรถแท็กซี่ แท็กซี่ไม่มีความผิด แต่เหมือนว่าเธอจะไม่พูดความจริงทั้งหมดนะครับ
มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บมากไหม
ตอนนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์บอกว่าศีรษะกระทบกระเทือนเกิดเลือดคั่งในสมอง อาการโคม่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะ
หมายความว่าสอบปากคำไม่ได้ มีแค่ความข้างเดียวจากกวงฟานหลานเท่านั้น
สารวัตรครับ ผมมีความเห็นนะครับ เมื่อวันก่อนนี้หน่วย CNE จะจับกวงฟาหลานกับเหออี้หนาน ซึ่งทั้งสองนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่ที่ข้างถนนเรื่องบัตรคอนเสิร์ต
หลังจากเกิดเหตุการณ์เราพบบัตรคอนเสิร์ตอยู่ในรถแท็กซี่ด้วย ตัวฟานหลานบอกว่าตั๋วคอนเสิร์ตคู่กรณีให้เธอมา
หมายความว่าพวกเขารู้จักกัน
ค่อนข้างจะดีทีเดียว
สารวัตรครับ ผมคิดว่าพวกเขาต่อสู้กันแล้วก็ตั้งใจชนอย่างแรง แค่การสันนิษฐาน ยื่นเรื่องว่าชนแล้วหนีเพื่อรอการสอบสวนนะ ไปหาหน่วย ENC เพื่อขอรายละเอียด ทุกคนดำเนินการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือ โอเค
รับทราบ
รับทราบ
อย่าชนะ ห้ามทำร้ายเขา
ยาอ่อน เอาลูกบอลเข้ามาประชุมด้วย
เขาไม่ใช่ลูกบอล เขาคือเจสัน
งั้นเหรอ แล้วแต่
ฉันไม่ให้ใครทำร้ายนาย โอเค